สวัสดีครับผมก็ประเวศจากร้านสุนัข Puppy Paradise นะครับก็พอดีเคยได้ได้มีโอกาสลองใช้แชมพูของทาง โอ ทู ก็คือทาง โอ ทู ได้เข้ามาแนะนำแชมพูกับทางร้านซึ่งตอนแรกทางร้านเราก็ ไม่ได้ยังไม่ได้มีความมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ก็แต่ว่าพอดีตอนนั้นมันมันมันจะมีที่ร้านมันจะมีลูกสุนัขอยู่ประมาณ สองสาม ตัวที่ว่าคือเหมือน เขามีอาการเป็นผิวหนังก็คือขนเขาร่วงแล้วก็อาจจะมีกลิ่นนิดๆแต่ถ้าพาไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ตรวจไม่เจออะไรคุณหมออ่าตรวจเชื้อราก็ไม่เจอตรวจขี้เรื้อนก็ไม่เจอตรวจขี้เรื้อนก็ไม่เจอก็คุณหมอจนคุณหมอเขาก็แนะนำแค่ว่าอ่าอาบน้ำให้เขาบ่อยๆแล้วกัน มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายเดือนก็ไม่หายเราก็เลยเออได้แชมพูที่ทาง โอ ทู มาให้เราลองเอามาใช้ดูก็ลองอาบไปลองอาบไปเขาก็จากที่ว่าตรงช่วงหน้าอกช่วงช่วงปากจะไม่มีขนเลยซึ่งจะไม่มีขนเลยขนมันจะร่วงไม่ขึ้นขนเขาก็ค่อยๆขึ้นแล้วก็จากอาการที่ว่าเหมือนว่าลูกสุนัขเขาเขามีกลิ่นแต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอาบน้ำให้เขาก็ไม่หายพอลองใช้ตัวนี้ไปประมาณสักสองครั้งกลิ่นก็หายไปแล้วก็หลังจากนั้นขนก็ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาก็เลยทำให้อ่าเรามีความมั่นใจในสินค้าของทาง โอ ทู แล้วก็ตอนนี้น้องหมาตัวนี้ก็ขนเขาก็ขึ้นเต็มเป็นปกติแล้ว แล้วก็แล้วก็ส่วนที่เราชอบก็คือชอบตรงที่ว่ามันเป็นแชมพูที่ว่ามันทำมาจากออร์แกนิกจริงๆก็คือเวลาถ้าเกิดบางทีเราจะกลัวเรื่องว่าเวลาอาอาบแล้วถ้าเหลือคราบแชมพูเหลือเงี้ยแชมพูมันจะกัดขนกัดผิวได้ตัวนี้ก็คือทำจากธรรมชาติเราก็เลยสบายใจว่าถ้าบางทีเราอาบมันอาจจะเหลือตกค้างบ้างก็จะไม่มีอันตรายอะไรกับลูกสุนัขอะไรเงี้ยครับ ครับน้องชิวาว่าตัวนี้ก็เคยอ่าเป็นโรคผิวหนังก็คือเขาจะ อ่าไม่มีขนไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจเชื้อราก็ไม่เจอตรวจขี้เรื้อนก็ไม่เจอแต่หลังจากที่ใช้ โอ ทู ไปประมาณ สองสาม ครั้งอ่าอาการเขาก็เริ่มดีขึ้นกลิ่นเริ่มหายไปแล้วก็ตอนนี้ขนขึ้นเต็มแล้วครับ ก็คือตอนก่อนหน้านั้นตรงช่วงช่วงหน้าอก ช่วงหน้าอกเขากับตรงช่วงปากจะไม่มีขนเลยตอนนี้ขนเขาก็ขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วร้าน Puppy Paradise นะครับก็คือทางร้านเราก็จะจัดจำหน่ายอ่าปอมแล้วก็ชิวาว่านะครับปอมเมอเรเนียนแล้วก็ชิวาว่าโดยเราจะจำหน่ายเป็นสายพันธุ์แท้นะครับแล้วก็จะเป็นไซส์ toy แล้วก็ไซส์ teacup แล้วก็ทางเราก็จะมีทุกสีนะครับพบกันได้ที่หลังห้างพาราไดซ์ศรีนครินทร์ครับ